เด็กๆพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ และเด็กๆอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคุณครูในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ในหน่วยเรื่องเจ้านกน้อยกันนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ใบงานกิจกรรมที่หนึ่งเลยนะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานใบนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นเราจะมารู้จักอุปกรณ์ในการทำใบงานกันก่อนนะคะ ก็จะมีสีนะคะเด็กๆ แล้วเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ เอ๊ะแต่ก่อนที่เราจะไปทำคุณครูมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษอ่ามาให้เด็กได้ท่องกันด้วยนะคะ เด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ B I R D bird นก เด็กๆลองไปฝึกท่องกันนะคะ หลังจากนั้นเรามาเริ่มระบายสีรูปภาพนกกันเลยนะคะ เด็กๆจะระบายสีรูปนกเป็นรูปสีอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลย บางคนอยากได้สีตามคุณครูก็ระบายไปได้เลยนะคะ หรือจะเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ และเมื่อเด็กๆระบายสีรูปนกเสร็จแล้วก็จะได้รูปนกตามสีที่เด็กๆระบายกันเลยนะคะ ในกิจกรรมที่สองให้เด็กๆทุกคนเตรียมใบงานใบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ในกิจกรรมที่สองจะมีใบงานที่เหมือนกันอยู่สองใบแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะลงมือทำเรามารู้จักวัสดุอุปกรณ์ในการทำใบงานกันก่อนนะคะ อันดับแรกก็คือสีกรรไกรและกาวค่ะ เมื่อเราพร้อมแล้ว เรามาเริ่มทำในกิจกรรมที่สองกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยจะมีอยู่สองใบงานใช่ไหม ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีรูปภาพแค่หนึ่งใบ คือใบที่หนึ่งนะคะ คือใบนี้นะคะ และอีกใบเด็กๆไม่ต้องระบายสีนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆระบายสีรูปภาพตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ จะเป็นสีอะไรก็ได้ และเมื่อเด็กๆระบายสีรูปภาพในใบงานที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะอ่าเด็กๆก็ เตรียมกรรไกรขึ้นมาเลยนะคะ โดยคุณครูจะใช้นะคะกรรไกรตัดตามเส้นตรงนะคะ ในใบที่หนึ่งที่เราระบายสีไว้นะคะ เด็กๆฝึกใช้กรรไกรกันด้วยนะคะ เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมือของเราให้แข็งแรงนะคะ และเวลาที่เด็กๆใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆต้องระมัดระวังในการใช้กันด้วยนะคะ เพราะว่ากรรไกรเป็นของที่แหลมคม ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองทุกครั้งที่ใช้กรรไกรนะคะ และเมื่อเด็กๆตัดภาพออกมาได้ทั้งสี่ชิ้นตามแบบคุณครูแล้วนะคะ ให้เด็กๆทุกคนนำภาพ ทั้งสี่ชิ้นนะคะ มาประกอบลงในแผ่นที่เราไม่ได้ระบายสีนะคะ แผ่นตัวอย่างนั่นเอง เด็กๆลอง ดูนะคะว่าเอจิ๊กซอว์แผ่นไหนจะอยู่ตรงไหนตามรูปเลยนะคะ และเมื่อเด็กๆทุกคนต่อรูปภาพตามแบบได้สำเร็จแล้วก็ให้ใช้กาวนะคะ มาติดลงในภาพให้สำเร็จเลยนะคะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในหน่วยเรื่องเจ้านกน้อย ก็ได้เสร็จลงไปแล้วนะคะ ในกิจกรรมที่สอง เด็กๆทุกคนอย่าลืมส่งงาน หรือส่งคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักลงในกลุ่มไลน์ของห้องเรียนกันด้วยนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในกิจกรรมสร้างสรรค์ในหน่วยต่อไปค่ะ เด็กๆทุกคนบ๊ายบายค่ะ